เจ็ทแมนขบวนการที่มีเนื้อหาหลังสู้บอสตัวสุดท้าย
超人戦隊ジェットマン。
เจ็ทแมนขบวนการซูเปอร์เซนไตลำดับที่ 15 แต่นี่คือขบวนการแรกที่มีการเล่าเรื่องของสมาชิกแต่ละคน หลังจากที่ได้สู้กับบอสตัวสุดท้าย และได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้การเล่าเรื่องหลังจากที่สู้บอสแล้ว ก็จะเป็นการ recap เนื้อเรื่องทั้งหมดซ้ำอีกครั้ง
鎌健一、ゴーグルレッド。常にリーダーとしてゴーグル5の先頭に立って戦った。
หรือเป็นการที่พวกเขาสูญเสียพลังไปยังไง
さよなら。
さよなら。
元気でな。
バイオドラゴン発進。
หรือไม่ก็เป็นการบอกบทสรุปของตัวละครบางตัว เช่นในขบวนการมาร์สแมน
さようなら。
แต่ว่าในขบวนการเจ็ทแมนนั้นจะเป็นการเล่าเรื่องของชีวิตแต่ละคน ว่าหลังผ่านศึกการต่อสู้แล้ว ทุกคนใช้ชีวิตกันยังไง ว่าแล้วเราก็ไปดูฉากการใช้ชีวิตของแต่ละคนหลังจากที่สู้บอสเสร็จแล้วของขบวนการเจ็ทแมนกันสักนิด
さっちゃん、今日のお昼何？
今日はおにぎり。
発表ですからね。
はいはい。
頑張ってくださいよ。
とりあえずね、私もさっちゃんも一緒に待ち合わせして、みんなで行こうよ。
あこさん、いかんですよ。はい、お願いします。
じゃあね。はいはい。
あこさん、
お待たせしました。
はい、お願いします。
それにしてもガイのやつ遅いな。何やってんだろう。
こらこら、たくめでたい日にケチつけやがって。くだらねえ真似すんじゃねえ。わかったか？
และนี่ก็คือหนึ่งในขบวนการที่มีเนื้อหาหลังสู้บอสนานที่สุด นั่นคือ 6 นาที 30 วินาที ก่อนที่เพลงปิดจะเริ่มต้นขึ้น